สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ
ครับ เอ้า มาพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพร้อมหลาน มาแล้วพี่น้อง หลังจากบ่ได้มานำ ห้วย บ่แม่น 2 อาทิตย์แล้วบ่พี่น้อง 2 อาทิตย์ก็ครึ่งเดือนโลดแหละเนาะ เอ้า มา มื้อนี้จัดตำซั่วแซลมอนครับพี่น้อง ตำซั่วแซลมอนเบิ่ง แซลมอนสดๆ ซั่วใส่กับข้าวปุ้นพี่น้องเบิ่ง อุ้ย เอเล่เลย เต็มถาดล้นถาด เอ้า มาเด้อพี่น้องเด้อ ผักกับผักแกล้มก็มีนี่ล่ะ ผักกรอบแหน่นะครับ ผักอันถั่วลันเตาแหน่นะครับ อิหยังเกาะเพิ่นว่า หัวไชเท้าใส่กับอัน โอ้ย แครอท แครอท เอ้า กิน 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 ลงมือลูก
ครับ
ลงมือกับบักพริกหน่วยพี่น้อง ห้วยโอโลเลมา มา ลุงสิม้วนข้าวปุ้นก่อนเด้ พู้นนะ หมุนติ้วๆ โลดเด้พี่น้อง มื้อนี้ตำซั่วเนาะ เอ้า หลานว่าอยากกินแซลมอนว่าซั่น <laughs> จัดให้หลานอีกแล้วพี่น้อง หลานอยากกินแซลมอน แต่ว่าเอาแบบซั่วใส่ บ่ได้เอาแบบซาชิมิ ดีดเข้าตา ตอนแซลมอนก็ได้ เปิดออกดูลูก เอาเลย หวดมา <laughs> แดดแฮงพี่น้อง ถ่ายอยู่ข้างบ้าน สวนข้างบ้านนี่ล่ะพี่น้อง บ่ได้ไปทุ่งนา ทุ่งนาแฮง โอ้ย จ้าขนาดเวลานี้ เอา <laughs> ปาด มันคือหันใจแฮงเลย เสียงหายใจ <laughs> เสียงหายใจหลาน เอา ลุงขามเด่น แซ่บใช่ปะ
บ่ครับ
ใส่แซลมอนเลย มันสิออก คือมันสดๆ มันสิออกหวานๆ จักหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ลืมพี่น้อง ข้าวปุ้นอันดองแดงครับตัวนี้ เอาลงจักหน่อย ซดเบิ่งก่อน ดองแดง เหมือนกินข้าวปุ้นเส้นใหญ่เด้ กินน้ำเลย เผ็ดบ่
เผ็ดอยู่ครับ
เจ้าคือว่าบ่เผ็ด
ถืกตอนบักพริกครับ
ตอนให้หลานชิม หลานว่าบ่เผ็ดไป ทางหลังนี่แดดมันแฮงครับพี่น้อง พี่น้อง แต่กี้เนาะ พี่น้องเพิ่นก็ถาม บ่าวท้าวจะไปถ่ายอยู่สวนสาธารณะอยู่ไส <laughs> บ่แม่น กลางเฮือนพี่น้อง บ่ได้ไปทุ่งนา ม้วนเอา ใส่เข้าไปเลย ดีดเข้าตาลุงเลย
ใบไม้ติงแต่บ่มีลม
ติงแล้วติงอยู่เทิงเนาะ
ฮ้อนขนาดเลยลุง ฮ้อน
ฮ้อนมั้ง เบิ่งพี่น้อง <laughs> อั้วตั้วเลย ใส่มุมไผมุมมัน เกือบอร่อยเลย <laughs> คือเฮ็ดบาปหลานแท้ดิ
ฮ้อนแดดหลายสุดละ
เป็นก่อน
ฮ้อนแดดครับ
ฮ้อนเด้ ลุงพานั่งอยู่ฮ่มอยู่
จัก บ่มีลมมา เลยฮ้อน
ลุงคือบ่มีเหงื่อ เจ้าคือเหงื่อหลายแท้ <laughs> เหงื่อเต็มเลยพุ่น
ไขมันออกจากร่างกายครับ
บ่ โอ้ พันบักพริกขึ้นมาพร้อม ลมพัดมาเห็นเป็นตาย้าน ตอนชิมเจ้าว่าบ่เผ็ดเนาะ กินได้เพิ่นว่า
ลุงว่าเบิดบ่
ฮะ
ลุงว่าเบิดบ่
เจ้าว่าเบิดบ่ซั่น หึ ลุงว่าบ่เบิด คันเจ้าบ่กินซ่อย
แม่น
เอากิน
เริ่มอิ่มแล้วครับ
หือ
เริ่มอิ่มแล้วครับ
เริ่มอิ่มแล้ว ก็เริ่มอิ่มไวแท้
จักครับ
ลุงหยำอิหยังเนาะ คั่วก่อน
บักพริก
หยำคือหินนี่ เอา ซื้อมาตัวหนึ่ง ได้กินเบิดเลย ลูกหลานเหลนหล่อน
แต่ตอนนี้อิ่มแฮงครับ
เอา
ยามเที่ยงกับยามเช้า อ้ายภูมิกินบ่ค่อยหลาย
บ่
แม่น แต่ยามแลง
หลายยามแลง
หลายแต่ยามแลง
บัดนี้ลุงสิพาถ่ายยามแลงนะครับ
ครับ
เขาเอิ้นหัวไชเท้า บ่แม่นบักหุ่ง หลานว่าบักหุ่งว่าซั่น เบิ่งพี่น้อง บ่เผ็ดเองได้เนาะ
เทิงปั่นเทิงตำ
กระเทียมโทน เสียดาย ภาพอาจสิบ่แจ้ง บ่ใส ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าแดดทางนอกมันแฮง แดดแฮงหลาย อาจจะมีเสียงรถเสียงลาแล่นนะครับ เพราะว่าบ้านติดถนนเลย ใกล้ถนนนะครับ บรรยากาศมันแดด มันแห้ง ไปทุ่งนาแฮงช่วงนี้นั่งยากนะครับ เพราะว่ามื้อนี้อยู่ทางบ้านบ่าวท้าวนะครับ วันหยุดบ่ได้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน ก็จัดอยู่นี่ล่ะ ข้างสวน เอ้า ขอบคุณพี่น้องนะครับ หลายหม่องหลายบ่อน ทุกหม่องทุกบ่อนล่ะพี่น้อง บ่ว่าสิเฮ็ดหยังก็แล้วแต่ มื้อนี้วันเสาร์บางหม่องก็เฮ็ดงานนะครับ บางหม่องก็เฮ็ดงาน บางหม่องก็ พัก ให้พักเสาร์อาทิตย์นะครับ แต่ว่าสู้ๆ เด้อพี่น้องเด้อ การเฮ็ดการเฮ็ดงานเนี่ย เฮ็ดเพื่อหยังวะติ เฮ็ดงานเพื่อเอาเงินนะครับ มาเลี้ยงชีพนะครับ บางคนว่าเฮ็ดงานเพื่อหยัง ตอบได้เลยว่าซั่น เฮ็ดงานเพื่อเอาเงินมาเติมน้ำมัน เติมน้ำมันเฮ็ดหยัง เติมน้ำมัน แล้วก็ขับรถไปเฮ็ดงาน เฮ็ดงานเฮ็ดหยัง เฮ็ดงานเอาเงินมาซื้อน้ำมัน <laughs> เอาจั่งซั้นล่ะพี่น้องเนาะ มันก็บางเทื่อมันก็แม่นความจริงนะพี่น้องเนาะ บางเทื่อต้องเที่ยว ต้องลงทุน ต้อง โอ้ นั่นนี่หลายอย่างนะครับ แต่ว่าก็คือว่าล่ะ วิถีชีวิตของคนเฮานะครับ มันก็บ่คือกัน พื้นฐานของคนเฮามันมา มันบ่คือกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็การเฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับ ก็เฮ็ดให้เฮาดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับ ถ้าบ่มีงานก็อยู่ได้นะครับ ก็อยู่นำบ้านนี่ล่ะ ปลูกผักปลูกหญ้าไป คือพ่อคือแม่แต่กี้ เขาก็ยังอยู่ได้ ลาวก็ยังอยู่ได้ เลี้ยงลูกโดยที่บ่ได้มีเงินดำเงินเดือนนะครับ ส่งลูกเรียนจนจบปริญญา ผมก็ยังงึดอยู่ พ่อกับแม่ผมนี่ ถามว่าอีพ่อจบ ป.ใด อีแม่จบ ป.ใด จบ ป.4 ลาวว่า แต่ว่าลาวสามารถส่งลูกเจ้าของเนี่ย เรียนจบสูงกว่าลาวได้ ถือว่าสุดยอดนะครับ นี่ล่ะนะ เขาเอิ้นว่าการใช้ชีวิตนะครับ การใช้ชีวิตของคนเฮานะครับ การเอาตัวรอดนะครับ ตอนนั้นค่าเทอมก็แพงอยู่เด้พี่น้อง แต่ลาวสามารถหาให้ได้นะครับ เพราะนั้นสังเกตคู่มื้อนะครับ คู่มื้อนี้เฮามีการมีงานเฮ็ด มีเงินดำเงินเดือนนะครับ พยายามทำมาหากินแหน่ ทำมาหาเก็บนำนะครับ เพื่อใช้ไว้ เอาไว้ใช้วันข้างหน้า แต่ก็ถามว่าสิรวยบ่ ก็บ่แม่นว่ารวยครับพี่น้อง มันก็มีพออยู่พอกิน บ่มีผู้ใดร่ำรวยย้อนการเก็บออมเด้พี่น้อง ตามที่ผมสังเกตเนาะ บ่แม่นว่ารวย บ่ได้รวยย้อนการเก็บออม รวยย้อนการลงทุน การเอาไป เขาเอิ้นว่าการลงทุนเพื่อที่จะให้ได้กำไรนะครับ การเก็บออมก็คือเฮามีไว้ใช้กินไปตลอดนะครับ บ่แม่นว่าร่ำว่ารวย แต่ว่าก็บ่ขาดบ่เขิน เอา <laughs> ขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกๆ ท่านที่เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าว คลิปนี้ฝากพี่ต่อน้อง สู่คู่สู่คนคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี้นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ